กวากุนเชียง วัตถุดิบประกอบด้วย แตงกวา ใบขึ้นฉ่าย แล้วก็กุนเชียง แล้วก็ถั่วลิสงคั่วบด น้ำปลา เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็พริก หอมแดง มะนาว วิธีทำ นำน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาและน้ำเปล่าเทลงไป รวมทั้งน้ำตาลทรายด้วย แล้วก็ขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดละลาย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาว พริก หอมแดง นำเอาแตงที่หั่นแล้ว เทใส่ถ้วยใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็เทน้ำยำลงไป ขยำขยำให้แตงออกบวบวบเล็กน้อยให้น้ำแตงออกมาบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุนเชียง คลุกเคล้านะคะ ให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วที่บดแล้วนะคะ คลุกเคล้าเหมือนเดิม แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ตักใส่บินโตไปวัดได้ค่ะ สวัสดีค่ะ